เฮ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นวะน้าไม่ได้ข้างนอกแบบข้างนอกแค่อย่างเงี้ยเฮ้ยลอยด้วย สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือวันนี้เราอยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดี 18 นาฬิกาตรงแบบนี้กับเล่าเรื่องผี Intro is coming เฮ้ยเฮียเล่าเรื่องผีเฮียอะไรล่ะ <laughs> กูก็เบลอร์ไปเรื่อยวันนี้เราอยู่ในรายการคลิปติดผีนะคุณผู้ชมขอประทานอภัยจริงๆนะครับผมเมื่อกี้พูดผิดโอเคคุณผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้เราอยู่ในคลิปติดผี EP เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับแต่บอกเลยว่าสืบเนื่องต่อจาก EP ที่แล้วเช่นเดิมครับผมซึ่ง EP ที่แล้วเนี่ยเราอยู่ในธีมของเพื่อนนะก็ว่าหลอนแล้ววันนี้ครับผมเห็นธีมพี่ทีมงานเตรียมมาปุ๊บผมเนี่ยรู้สึกว่าต้องรีบอัดเลยครับผมเพราะธีมในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือปีศาจหรือ demon ครับ เอาแล้วไงคุณผู้ชมก็ทีมงานเนี่ยได้บอกมาว่าคือปีศาจ demon ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นทุกคลิปนะแต่ว่าเป็นส่วนใหญ่ประมาณสัก 3-4 คลิปเนี่ยก็คือตรงธีมแต่ว่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่ไม่ตรงธีมสักเท่าไหร่แต่ก็อยากให้เอามาดูเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ทีมงานเนี่ยคือวงแล้วก็เน้นๆไว้เลย อ่ะมาดูดีกว่านะครับผมว่าคลิปแนวปีศาจที่ทีมงานเตรียมมานั้นจะมีอะไรบ้างแล้วคลิปที่ทีมงานเน้นที่มันบอกไม่ใช่ปีศาจเนี่ยจะเป็นอะไรงั้นเพื่อเป็นการรอช้าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันรบกวนคุณผู้ชมนะครับกราบแนบร่องตีนครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะโอเคคุณผู้ชมเมื่อกดแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันพร้อมๆมาเลยละกันครับผมไปเลยวู้ ปุ๊บ โอเคมาสำหรับคลิปแรกครับสำหรับแนวปีศาจนะครับอันนี้มีหัวข้อคลิปว่าเพื่อนใต้เตียงครับเรื่องราวสำหรับคลิปนี้ครับเกิดขึ้นที่ต่างประเทศอีกเช่นเคยครับเขาบอกว่านี่คือกล้องวงจรปิดที่ถ่ายได้ในห้องของลูกสาวที่ทางครอบครัวเนี่ยในตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่าจะติดหรอกแต่ที่เขาเลือกที่จะติดเนี่ยเพราะเขารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในช่วงหลังๆที่ผ่านมาหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ไปซื้อตุ๊กตาเพิ่มขึ้นมาครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยครอบครัวมันก็ปกติดีแหละแต่พอจู่ๆลูกสาวเนี่ยซื้อตุ๊กตาเพิ่มเข้ามาบางทีมันก็มีเสียงแบบเสียงเคาะบ้างเสียงเดินบ้างบางทีมีเสียงขำเสียงร้องไห้บ้างก็มีซึ่งพวกเขารู้สึกแปลกเพราะเสียงเหล่านั้นเนี่ยมันมาจากในห้องลูกสาวเขาซึ่งลูกสาวเขาเนี่ยยังเด็กอยู่เลยยังไงเสียงเดินมันก็โอ้โหจะไม่เท้าแน่นขนาดนั้นอย่างแน่นอนเขาเลยคิดว่าอาจจะเป็นโจรก็เป็นได้ก็เลยตั้งกล้องวงจรปิดไว้นั่นเองครับซึ่งพอเขาได้มาดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังเนี่ยปรากฏภาพให้เห็นสิ่งที่เขาไม่น่าเชื่อให้เห็นครับเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับ นี่ครับเหมือนจะเป็นผู้หญิงฮะที่เขากำลังเล่นอยู่ เหมือนน้องเขากำลังรู้สึกว่าเหมือนมีใครอยู่ใต้เตียงไหมเนี่ยหูแต่ก็เด็กนะแต่ก็ถือว่าโตแล้วอะก็เดินได้แต่มันไม่ควรจะเสียงดังปะมุดเข้าไปใต้เตียงเลยครับแล้วไงต่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยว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 มันโดนลากเข้าไปคุณผู้ชมมันโดนลากเข้าไป หุยแล้วมีเสียงร้องด้วย โอ้ยเสียงร้องไห้เลย อุ้ยขากระดิกอยู่ด้วยว้ายเข้าไปหมดแล้วว้าย แม่เข้ามาพอดีครับ เฮ้ยคุณผู้ชมผมจะบอกว่าคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้ชัดอะไรมากมายขนาดนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่รู้ได้เลยก็คือเด็กเนี่ยไม่ได้เข้าไปที่ใต้เตียงเองอย่างแน่นอนเพราะภาพกล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดเลยเพราะเด็กมันเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีการไถหรือมีการดึงเข้าไปแต่อันนี้มันเหมือนเด็กโดนดึงแบบโดนจูงเข้าไปแบบตัวถลายเข้าไปเลยเว้ยเนี่ยคุณผู้ชมดูดิเนี่ยมันเหมือนมันโดนดึงเข้าไปดึงบูสอย่างเงี้ยอุ้ยน่ากลัวมากซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าตามข้อมูลคือเหมือนกับแบบเขาเนี่ยได้ไปเอาตุ๊กตาตัวนี้มาเว้ยแล้วก็เหมือนกับว่าเกิดแบบที่มันไม่ควรคาดคิดอะมีเสียงเท้าเดินมีเสียงร้องไห้แล้วสุดท้ายครั้งนี้ครับก็คือมีคนใครสักคนเนี่ยดึงเด็กเข้าไปใต้เตียงเลยครับ น่ากลัวว่ะเอาจริงคลิปเนี้ยผมว่าจะน่ากลัวกว่านี้แล้วได้ดาวถึง8ถึง9ดาวเนี่ยถ้าจู่ๆมีมือโผล่มาจากใต้เตียงแล้วก็ลากเข้าไปอันเนี้ยโอ้โหมึงเอาไปเลย9ถึง 9.5 กะโหลกเลยครับแต่อันเนี้ยคือองค์ประกอบของผีเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนแต่ลักษณะก็คือเราเห็นชัดเจนเลยว่าคือเด็กโดนดึงเข้าไปแน่นอนนะครับก็ถือว่าน่ากลัวครับก็ให้คลิปนี้สักประมาณ7กะโหลกแล้วกันครับ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับคลิปแรกคลิปนี้คุณผู้ชมให้เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้และแท็กเวลาบอก F Pongpitak หน่อยละกันนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่2กันต่อเลยครับคลิปแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมสำหรับคลิปที่2ครับมีชื่อว่าผีลากคนครับคลิปวิดีโอนี้ครับเกิดขึ้นในประเทศอินเดียใกล้บ้านเรานี่เองโดยต้นเหตุของคลิปนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยย้ายที่เองตอนนอนครับรู้สึกว่ามันแปลกในตอนแรกเขาคิดว่าเพื่อนเขาเนี่ยมาแกล้งเขาเนี่ยก็เลยแบบว่าอยากรู้ว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยมาแกล้งก็เลยตัดสินใจตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในพื้นที่ที่เขานอนครับซึ่งหลังจากที่เขาเนี่ยได้ตั้งกล้องวงจรปิดปุ๊บเผยภาพให้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าไม่มีใครแกล้งเขาแต่เขาลอยและโดนลากออกมาเองครับ คุณผู้ชมมาดูดีกว่าฮะ
Pas waktu kejadian
นี่ฮะเขาบอกเลย ครับว่ามันเกิดขึ้นตอนที่
saya udah
เขานอนนะ
tiduran di sini, saya nggak tahu kok tiba-tiba
เฮ้ย
tidur. Pas
อุ้ย
tidur jam 11 waktu itu,
อุ้ ย
pas waktu kejadian saya udah
นี่ฮะเขาโดนลากครับคุณผู้ชมเขาโดนลากฮะ
berada di saya shock kan otomatis saya.
แล้วออกมายันข้างนอกเลย วิ่ง เฮ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นวะน้าไม่ได้ข้างนอกแบบข้างนอกแค่อย่างเงี้ยเฮ้ยลอยด้วย โอ้โหคุณผู้ชมขนหัวลุกซู่เลยฮะ โอ้พูดยากว่ะคุณผู้ชมโดยส่วนตัวผมไม่สามารถออกความเห็นกับคลิปนี้ได้เลยว่ะจะบอกว่าเฮ้ยเขาดิ้นแล้วก็แบบโยกคงโยกขาไปอ่ะมันยังพอได้แต่ลักษณะในคลิปเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเขาอะไม่ได้แบบกลิ้งแบบ กลิ้งแบบที่เราคิดอะแต่เขาโดนลากจากอะไรก็ไม่รู้อะโอ้โหไอ้เหี้ยเป็นกูกูตื่นมาแล้วกูเห็นตัวเองโดนลากอย่างเงี้ยแล้วไม่รู้ว่าใครลากอะกูไม่อยู่แล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วลากออกมาข้างนอกด้วย คลิปนี้เอาไป 8.5 เลยครับ น่ากลัวครับน่ากลัวใช้ได้เลยโหนี่ทีมงานสัปดาห์นี้คุณไม่ดาวเลยเหรอคุณจะบอกว่าสัปดาห์นี้เอ้ยมีดาวอยู่อันนึงคุณจะบอกว่าสัปดาห์นี้คือมีแค่คลิปสุดท้ายที่น่ากลัวเหรอนี่เปิดมา2คลิปแรกผมก็ว่าหลอนแล้วนะเว้ยเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับคิดว่าคลิปนี้น่ากลัวมากน้อยแค่ไหนให้กี่กะโหลกเต็ม10คอมเมนต์ใต้คลิปนี้และแท็กเวลาบอก F ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคได้เวลาไปคลิปที่3กันต่อเลยครับว้ายไฟดับคุณผู้ชมอุ้ยขนลุกซู่เลย แบตไฟหมดครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วแม่งไฟเหลืองหลอนกว่าเดิมอีกโอเคใช้ได้อยู่ไปดูคลิปที่3กันต่อเลยฮะคลิปที่3ครับมีชื่อว่าสัตว์ปริศนาครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับไม่ได้เกี่ยวกับผีหรืออะไรนะทีมงานในวงเล็บมาให้เลยแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายได้จากในแถบเอเชียเรานี่แหละไม่รู้ว่าประเทศอะไรเขาบอกว่าภาพคลิปวิดีโอนี้เป็นภาพที่ถ่ายติดสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวหนึ่งที่บอกไม่ได้เลยว่ามันคืออะไรแต่มันค่อนข้างน่ากลัวและสยองมากเลยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ยมีฟันโหฟันน่ากลัวมาก โอ้มันเหมือนมันตายไปแล้วป่ะอุ้ยมันมีหน้าคนด้วยอ่ะว้าย โอ้ย โอ้ย คือถ้ามองในเรื่องของแบบความเชื่อมันเหมือนสัตว์ผสมคนน่ะแต่ถ้ามองในด้านวิทยาศาสตร์มันน่าจะเป็นสัตว์กลายพันธุ์ป่ะแต่มันกลายพันธุ์มาจากอะไรอ่ะผมมองไม่ออกเลยคุณผู้ชมโอ้โหมีเรื่องข้างหลังอย่างน่ากลัวเลยสัตว์พอเปิดไฟหน้ากล้องแบบนี้เนี่ย ไม่มีอะไร jump scare ไม่มีผีครับอันนี้เป็นปีศาจเลยฮะผมว่าส่วนตัวผมถ้าเรายังคงธีมรายการอยู่ผมให้คลิปนี้แค่5ดาวพอผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่เขาจะสามารถสร้างหรือ make ขึ้นมาได้เพราะถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้ไหมมันจะมีอยู่ข่าวเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนางเงือกโบราณนางเงือกที่แบบมีเขามีผมเป็นซากนางเงือกของญี่ปุ่นน่ะอันนั้นน่ะเขาก็ออกมายอมรับก็ยืนยันแล้วนะว่านะเป็นของปลอมเว้ยแต่อันเนี้ยผมก็เลยแบบไม่อยากยืนยัน 100% ว่ามันเป็นแบบอะไรยังไงไงก็เลยให้ไปแค่5ดาวแล้วกันครับผมเต็ม10นะ5กะโหลก5กะโหลกเต็ม10กะโหลกแล้วกันอ่ะปรบมือฮะ เอาไว้คุณผู้ชมให้กี่คะแนนบอกผมมาหน่อยแล้วกันนะและอย่าลืมแท็กเวลาบอกผมด้วยว่ามันคือตัวอะไรฮะโอเคงั้นคลิปนี้ไม่จะเป็นเท่านี้ไปดูคลิปที่4กันต่อเลยครับคลิปที่4ครับทีมงานบอกว่าคลิปนี้ค่อนข้างสั้นหน่อยแต่ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรเลยโดยคลิปนี้มีชื่อว่าสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนบุกโลกครับโอ้โห เย็นแม่กูไม่อยากเปิดดูเลยอะ <laughs> คลิปนี้ครับเกิดขึ้นที่ต่างประเทศครับของฝรั่งนะไม่รู้ว่าที่ประเทศไหนหรือรัฐอะไรเขาบอกว่าในคลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดครับได้มีการถ่ายติดคนกำลังวิ่งหนีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งอยู่ครับแค่เนี้ยสั้นๆเลยนะ มาดูกันหน่อยมา เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะหุยคนบาดเจ็บด้วยเดี๋ยวไม่ ได้คุณผู้ชมอันนี้เอาไปศูนย์เลยผมให้ศูนย์เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับคือตอนแรกผมจะให้สัก3ให้สัก4ด้วยความแบบเฮ้ยมันเลื้อยน่ากลัวมันเลื้อยสมจริงมีเงาเว้ยแต่คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมตอนแรกปะดูที่เมาส์มีแสงไฟจากรถผ่านไปแต่เขาไม่ได้สนใจเจ้าตัวนี้เลยเมค 100% ครับ โอ้โหตายมันแหลมคมไงตายมันเฉียบคมแต่แบบแกล้งตกใจหน่อยก็ได้ทีมงานอุตส่าห์รวบรวมมา
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ
ว้ายปีศาจนี่เอาภาพนี้เป็นปกได้เลยนะ ตอแหลเนาะ <laughs> คลิปนี้ผมให้ศูนย์แล้วกันคุณผู้ชมไม่ work ว่ะไม่น่ากลัวเลยอ่ะแบบยังไม่เป๊ะถ้าตัดแสงไฟออกไปผมอาจจะพอให้คะแนนได้นะแต่นี้ไม่ได้เลยครับอ่ะไปดูคลิปสุดท้ายครับคลิปนี้ครับคือคลิปที่ทีมงานบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับธีมปีศาจนะแต่อยากเอามาให้ดูครับเขาบอกว่าคลิปนี้มีชื่อว่า The Blip ครับโอ้ Blip ใน Avenger นะ โอเคเขาบอกว่าคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดของต่างประเทศอีกเช่นเคยครับที่ได้มีการถ่ายคนคนหนึ่งได้ซึ่งตามประวัติที่ทีมงานไปเช็คมาก็คือเหมือนคนคนนี้เขาพยายามที่จะเข้าบ้านแต่เขาเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้เขาก็เลยแบบพยายามจะโทรติดต่ออยู่หน้าบ้านเพื่อให้คนในบ้านเนี่ยออกมารับเขาแต่จู่ๆในขณะที่เขาโทรศัพท์อยู่นั้นจู่ๆเขาก็โดนบลิปหายไปอยู่แป๊บหนึ่งและเขาก็โผล่กลับมาครับถามจริงอันนี้คือเรื่องจริงเหรออ่าฮะนี่เป็นกล้องวงจรปิดครับ มาแล้ว เหมือนจะเป็นคนวัยกลางคนนะ น่าจะแบบเข้าบ้านไม่ได้นะครับตามที่ทีมงานผมบอกมาแล้วเขาก็เหมือนกับว่าอ๋อดูดบุหรี่เหรอ เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะนี่คือโดนบลิฟไปแล้วเหรอ คุณผู้ชมดูนะ ดูบุหรี่หรือโทรศัพท์เอ้ยเหมือนโทรศัพท์อยู่เนี่ยบลิฟไปเลยบลิฟไปเลยเนี่ยเมื่อกี้ผมมองแวบแรกเหมือนดูบุหรี่แต่เมื่อกี้เหมือนถือโทรศัพท์อยู่เหมือนกันแล้วก็ไม่มีคลิปวิดีโอต่อแล้วครับอะไรอ่ะ โอ้ยทีมงานกูเหนื่อยกับมึงว่ะกูเหลือจะเชื่อจริงๆว่ะไอ้เหี้ยคลิปนี้คาดหวังแล้วเนี่ยเรียบร้อยโดนบริฟเลยครับกูก็โดนบริฟเหมือนกันครับกูเชื่อว่าคนดูก็โดนบริฟเหมือนกันเลยตอนนี้ <laughs> อ่ะคลิปนี้2ดาวแล้วกันเอาไป2กะโหลก น่ารักน่ารักถือว่ายังดีกว่าไม่ให้นะคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมให้กี่กะโหลกมีความคิดเห็นยังไงในคลิปนี้หรือว่าคลิปกันก่อนหน้า4อันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แท็กบอกเวลาแล้วก็พิมพ์บอกผมมาหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์นะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นี่ก็คือคลิปทั้งหมดในวันนี้ทั้ง5คลิปนั่นเองครับปรบมือ ถ้าเกิดท่านรักกันชื่นชอบกันครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ให้คลิปใหม่เราด้วยและอย่าลืมเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมก็แค่เลื่อนเมาส์ไปกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมเห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ยผมก็ชื่นใจแล้วเว้ยไม่ต้องถามว่าผมเห็นได้ยังไงผมมีฮาคิสังเกตใครที่กดไม่กดเนี่ยผมดูได้จากตรงนี้เลยเนี่ยอันเนี่ยมีประมาณ 10-20 คนเนี่ยที่กดไลค์ให้แล้วกด subscribe ให้แล้วแต่อีกประมาณ 400-500 คนเนี่ยไม่กดเลยนะกดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะรักเธอรักเธอ love you love you นะคุณผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าใครมีคลิปผีที่น่ากลัวน่ากลัวไม่เอาแบบสัปดาห์นี้แล้วนะขอน่ากลัวจริงๆนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าก็ส่งมาได้นะครับผมในเมลที่แปะอยู่ด้านล่างนี้นะครับและถ้าเกิดคำพูดจาใดไม่สุภาพหรือว่าสิ่งใดที่ทำให้ใครไม่พอใจไปผมเป็น Pongpitak ต้องกล่าวขอประทานอภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ